อันนี้ผมตำรวจชิงกลับมาแล้วมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่เข้าใจ story
อ๋อเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนว่ามันอยู่กันหรือเปล่า
ท่านนายกครับ พอดีกรงขังมันล็อกอะค่ะ ไม่สามารถเข้าได้ ให้ตำรวจเปิดให้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ห้องข้างๆเหงาไหมครับ
นี่ พวกเธอคิดจะมาชิงตัวนายกเหรอ เล่นกับใครไม่เล่น
เอาหมวกออกเดี๋ยวนี้เลย
นายกเคยทำเรื่องเจ็บแสบกับหัวหน้าผมไว้ครับ
ขอดูหน้าตาหน่อยครับ
ไม่ครับ
คุณยังต้องหนีออกนอกประเทศไปเลย
ไม่ครับ ผมไม่ถอดหน้ากากครับ
เล่นกับนายก เล่นกับใครไม่เล่น
เศรษฐกิจมันไม่ดีผมก็เลยต้องทำแบบนี้นี่แหละ
บาโบบาโบ
เดี๋ยวคุณก็รู้ครับ
เศรษฐกิจไม่ดีก็เพราะคนอย่างพวกคุณไง
ขึ้น
พี่พี่แบมพี่แบม
สวัสดีครับ
พี่แบมพี่แบม
สวัสดีครับ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ฮัลโหลครับ
พวกเพื่อนผมกำลังมาแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งครับ
อ่า สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมน้องอาจารย์ครับ ชื่อนุ่มๆครับ
เอาหมวกออกเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้ครับ
มันติดค้างครับ
ให้ผมตายยังไงผมก็เอาหมวกออกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวท่านจะตกใจเปล่า
ตกลงคุณมากันกี่คนเนี่ย
ๆผมมากันห้าคนครับ
อันนี้ตายไปสองคนแล้วใช่ไหม
เอ่อตอนนี้หลุดไปสามคนครับ
อ้าวแล้วคนห้องข้างๆนั่นใครน่ะ
อ๋อ
นู่นน่ะ
นู่นน่ะห้องข้างๆนู่นน่ะ
คนนู้นเป็นสาวที่ผมเจอระหว่างทางที่จะมาทำภารกิจนี้แล้วนะครับ
เขาขอมาด้วยครับ
ช่วยถอดหน้ากากได้ไหมครับ
ช่วยถอดหน้ากากได้ไหมคะ บริสุทธิ์ใจให้นายกหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
ไม่ไม่ครับ
เมื่อกี้เนี่ย ชิงไปนึกว่าจะจบนะคะ สุดท้ายก็ไม่จบ
คุณตำรวจเก่งมากเลยจับพวกชั่วๆนี่ได้
ใช่ค่ะเก่งมากเลย ต้องยกให้เป็นตำรวจดีเด่นแล้วล่ะค่ะ
ตำรวจก็มีกฎของตำรวจครับ แก๊งก็มีกฎของแก๊งครับ และกฎนั้นสำคัญครับ
ว่าแต่ไม่เห็นได้จับพ่อปอเลย
โดนจับได้ได้จับไปทีนึงแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อวันนี้เขาไม่มาเล่นเหรอคะ
คุณคุณคุณตำรวจไม่มีทางจับ Godfather ผมได้หรอกครับ
โอเคค่ะโอเค
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
พูดไปเถอะค่ะตำรวจเมืองนี้ออกจะเก่ง
สวัสดีครับ
ว่าแต่เมืองนี้ชื่อว่าเมืองอะไรนะคะ
FXRP ครับ
ใช่ค่ะ พอดีเลยค่ะ ความจำเสื่อมนิดหน่อยอะค่ะ
ที่ผมโดนยิงอ่ะไม่ใช่กระสุนของตำรวจหรอก กระสุนของลูกน้องผมข้างหลังนั่นแหละ
โถ
โถ
ก่อนเถอะ
เนาะ
คุกสักชั่วโมงสองชั่วโมงดีไหม
เนาะ
หรือว่าขังลืมไปเลยดี
ขัง
มาหยามกับนายกอ่ะ
ไม่ได้
คิดยังไงคะเนี่ย
ผมไม่เคยทำอะไรให้กับพวกคุณนะครับ
ใช่
เศรษฐกิจมันไม่ดีครับ พวกผมก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อ
เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ
เงินมาใช้
ก็เพราะมีคนอย่างพวกคุณไง
คนอย่างพวกผมไม่ไม่ดีตรงไหนครับ ผมทำให้ตำรวจมีงานทำนะครับ
อืม
ก็ไม่เห็นเดือดร้อนนี่ครับเงินที่ผมชิงตัวประกันมา ก็เป็นเงินของประชาชน ไม่ใช่เงินของนายกซะหน่อย
อ้าว
อ้าวอ้าว
ของประชาชนทุกคนนะครับ มันเป็นเงินภาษีที่
ใช่
ใช้จ่ายในบ้านเมืองนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้
มันมันเป็น
ของตำรวจ
มันเป็นคือท่านนายกกินมาเยอะแล้วครับ แบ่งพวกประชาชนอย่างผมกินบ้าง
อย่ามาว่านายกนะ
ประชาชนนะ คุณเป็นผู้ก่อการร้าย
ใช่
ผู้ก่อการร้ายก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ
แต่คุณไม่อยู่ในกฎระเบียบของเมืองนะครับ
ท่านเขาใช้ภาษีอย่างถูกต้อง
ไม่ถูกนะครับ
ใช่ค่ะฉันเขาใช้ภาษีอย่างถูกต้องนายกฉันเนี่ยที่หนึ่งแล้วค่ะ
ท่านท่านไม่เข้าใจพวกผมหรอกครับ
เดี๋ยวก็ได้เข้าใจในคุกค่ะ
พวกผมอะอยู่
คุณตำรวจ
ครับ ที่มาช่วยเหลือในวันนี้ทำให้บ้านเรือนเรากลับมาสงบสุขกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่ตรวจสอบหรือยังครับว่าบัตรประชาชนเขาเป็นใครครับ
ผมไม่พกบัตรครับผมเป็นคอมมิวนิสต์
หมอหมอเช็คสารเสพติดในร่างกายเขาหน่อยหมอ
ได้
ไม่ต้องไม่ต้องตรวจครับ เปลืองของผม
หมอขออนุญาตนะคะ
หมอจะตรวจแขนงไหน ผมก็โดนทุกแขนงครับ
ไม่ต้องตรวจให้เปลืองครับ
ไม่ต้องตรวจกันได้ครับเขายอมรับกันปากแล้วครับ
อือฮึใช่ค่ะ
แล้วคุณจะบอกไหมว่าอีกเพื่อนของคุณอีกสองคนอยู่ที่ไหน
ใช่
ผมผมไม่บอกครับ
ผมไม่ทราบครับ วอผมล่วงกลางทางครับ
อืม
จะฆ่าผมให้ตายผมก็ไม่บอก
จะไม่ขายกันหน่อยเหรอคะ เดี๋ยวหมอให้เงินดีๆนะคะ
เอากี่บาท
ไม่ครับ
เอากี่บาทอะคะ
ผมจงรักภักดีกับ Godfather ผมครับ
อ๋อเหรอคะเนี่ย
ผมให้สองร้อย
คุณชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
ผมไม่ฆ่าเพื่อนไม่ขายน้อง ไม่ฟ้องนายครับ แล้วก็ไม่จ่ายตังค์ด้วย
คือขโมยเงิน
ทำไม
นี่มันยังไงวะเนี่ย
ทำไมถึงไม่จ่ายครับ
ไม่จ่ายบิลครับ ผมนักสะสมบิลครับ
อืม
มันบินละห้านาทีเลยนะครับ
คือยังไงก็ไม่บอกใช่ไหมครับเนี่ย
ยังไงก็ไม่บอกใช่ไหมคะ
ไม่บอก
ใช่ครับ
พยางค์ละสองพันก็ได้
เอาสักสองล้านไปคนละคน
ไม่นะ
เค้กทำงานดีมากเลยนะครับวันนี้
คุณ เอฟ บี ไอ เราล่วงไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวนะ
หมอก็ได้รับ
ผู้ต้องหาผู้ต้องหาอีกห้องนึงเขาได้กระทำการอะไรใส่ เอฟ บี ไอ ของเราครับล่วงไปแล้ว
เดี๋ยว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 
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ้าว
คุณทำร้ายเจ้าเจ้าหน้าที่พนักงานเหรอครับ
มันมีห้อง
ยินดีด้วย
มีห้องสืบสวนสอบสวนเนี่ย
สะดุดรัก
นี่ขนาดคุณติดคุกอยู่คุณยังทำผิดอีกเหรอครับเนี่ย
สะดุดรักครับ
เอา
คุณหมอหัวหน้าผมรวยนะครับ
เค้ก
หัวหน้าผมรวยมาก
ตำรวจเค้กมานี่หน่อยค่ะ
เงินมันซื้อศักดิ์ศรีของผมไม่ได้หรอครับ
สวัสดีครับ
ว่าแต่มีอยู่กี่บาทครับตอนนี้
สวัสดี
ใจเย็นหมอ
ผมมีอยู่แสนนึงครับ
ใจเย็น
ผมติดลบสี่ร้อยครับ
ตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
มันเป็นการหลอกถามงบประมาณของเขาครับ
อ๋อ
ผมมีในจำนวนที่คุณค่าไม่ถึงหรอกครับ
เข็มขัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเก็บเก็บเข็มขัดผมสั้นครับ
ผลสรุปของ
ผม
ผู้ก่อการร้ายนะครับ
ผมชื่อหมอลี
คิดชั่วทำชั่วก็ต้อง
ติดคุกนะครับ
มีผ
แต่ตอนนี้